สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องฮักจังอินดี้นะจ๊ะ ช่องสัพเพเหระที่หญิงเอาไว้ทักทายพูดคุยนะคะเล่าเรื่องสัพเพเหระต่างๆ กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ สี่เดือนกว่าแล้วที่ไม่ได้กลับมาพบมาเจอเลย ก็เนื่องจากภารกิจที่ร้านภารกิจส่วนตัวด้วยนะคะ ยุ่งๆอยู่นิดนึง ไหนจะโควงโควิดกันนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีเวลามาลงช่องนี้สักเท่าไหร่ แต่ช่องหลักก็ยังติดตามกันได้อยู่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ทั้งสองช่องเลย ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้ แล้วก็ช่องฮักจังอินดี้นะคะเพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังใจให้หญิงด้วย ช่วยกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหญิงค่ะ หญิงไปทำบุญที่วัดโนนสว่าง หรือส่วนใหญ่รู้จักกันในวัด เอ่อ นามวัดหลวงพ่อเจริญนะคะ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดหนองบัวลำภูนั่นเองค่ะ ตอนนี้จะแวะทานข้าวนะคะ ที่สวนอาหารบ้านริมน้ำ ห่างจากอุดรกิโลเมตรที่ สิบแปด นะคะ ถ้าเรามาจากอุดรก็อยู่ทางขวามือนะคะ ต้องยูเทิร์นกลับไปตรงสี่แยก กิโลเมตรที่ สิบแปด แต่ถ้าเรามาจากตัวอำเภอหนองวัวซอก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ไม่ไกลมาก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของสวนอาหารบ้านริมน้ำนะคะ เขาก็จะขุดเป็นบ่อขนาดใหญ่ ทำเป็นซุ้มต่างๆประมาณ เก้า ซุ้มนะคะ ที่นับดูคร่าวๆเนี่ย จัดเลี้ยงก็ได้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้นะคะ แต่เห็นว่าเป็นบรรยากาศที่ชิลๆสบายๆน่านั่งนะคะ เป็นบรรยากาศแบบครอบครัวอบอุ่น เป็นธุรกิจครอบครัวของเขานะคะ เขาก็ทำกันอยู่ สามสี่ คนนะคะนี่ระหว่างรออาหารนะคะ ก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดู จริงๆแล้ววันนี้ลืมเอาไม้กันสั่นมานะคะ ก็จะถ่ายจากมือถือจับถ่ายมันก็อาจจะเป็นภาพสั่นๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ระหว่างรออาหาร วันนี้สั่งไป ห้าหก อย่าง เดี๋ยวจะถ่ายหน้าตาอาหารที่ร้านนี้เพื่อนๆดูนะคะ ชอบชิมค่ะ ชอบเทสร้านอื่นเวลาออกนอกบ้านนะคะ จริงๆร้านตัวเองก็ขายนะเราเนี้ยแต่ว่ามาข้างนอกก็ต้องสั่งทานนะกว่าจะถึงบ้านนะคะ นี่ก็เที่ยงพอดีละ ลูกค้าก็เต็มอยู่เกือบทุกซุ้มอะค่ะ เขามีอยู่ทั้งหมด เก้า ซุ้มนะคะ ทำเป็นซุ้มยื่นไปในบ่อที่เขาขุดเนี่ยค่ะ เข้าออกได้ถนนทางเดียวนะคะ เพราะว่าเขาขุดบ่อเสร็จแล้วก็ทำซุ้มเก้าซุ้มอ้อมบ่อเขานะคะ ตอนนี้ก็จะมียำไส้ตัน หมึกนึ่งมะนาวนะ แล้วก็ตำไทย เหลือเอ่อ ปลากระพงสามรสแล้วก็เนื้อแดดเดียวนะคะ เครื่องดื่มวันนี้เรางดทานแอลกอฮอล์นะคะ ไหนๆเราก็ทำบุญแล้ว วันนี้ทานเป็นน้ำอัดลม น้ำแข็งแล้วก็กาแฟปั่นจ้า ทานเสร็จนี้ก็เดี๋ยวแวะซื้อของที่ ห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็เลยกลับบ้านเลยนะคะกะว่าต้องถึงบ้านก่อนค่ำนะคะ เนื่องจากหญิงก็เป็นคนสายตาสั้นนะ หญิงก็ไม่อยากขับรถกลางคืนนะคะ ทานเสร็จแล้วก็จะรีบซื้อของแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ วันนี้ที่ร้านของหญิงหยุดหนึ่งวันนะคะ เพื่อนๆที่เดินทางมาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะคะ สามารถแวะทักทายแล้วก็แวะชิมอาหารที่ร้าน ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้ได้นะ แต่ถ้ามาแล้วจะไม่เจอนะคะ ชื่อนี้จะเจอในชื่อของครัวมุมสบายนะคะ ชื่อร้านอาหารหญิงชื่อครัวมุมสบาย ถ้าเรามาถึงอำเภอเพ็ญแล้วเจอสี่แยกไฟแดงนะคะ ตรงขึ้นมาหนึ่งร้อยเมตรจากสี่แยกไฟแดงทางที่จะไป โลตัสนะคะ ถึงร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะ ก่อนถึงโลตัสเลี้ยวซ้ายนะคะ ร้านจะอยู่กลางซอยเลยนะคะ ป้ายเบิ่มเลย ครัวมุมสบาย ก็สามารถแวะทักทายหญิงแล้วก็แวะทานอาหารที่ร้านได้นะคะ ไม่ทานแค่แวะมาทักทายก็ดีใจมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้อาหารหญิงมาครบแล้ว เดี๋ยวจะลงมือทานกันนะคะ เพราะว่ามีธุระไปทำต่ออยู่ คิดถึงเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ห่างหายไปเกือบสี่เดือนกว่าจะได้ลงคลิปนะคะ เนื่องจากยุ่งมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ ก็คิดถึงทุกท่านเช่นเดิม ก็ฝากไปติดตามช่องหลักด้วยนะคะ ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้ แล้วก็ช่องนี้ช่องสเพเฮระของหญิง ฮักจังอินดี้ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้า มาทานข้าวด้วยกันจ้า